บ่เป็นหยังฮะเนี่ยเว้าซ้ำนั่นละเนาะเถ่าพอเนาะเออมานี่ทำแม่กิษณากะมา มาซอยกันหน่วยนายหน่วยนายอยู่นั่นล่ะเหลียวเบิ่งสังขารมือนี่ปีนี้ก็แตกต่างไปเรื่อยๆสังขารขอนเนาะพี่น้องเนาะสังขารข่อยลงไปสุโกสุคนละหน่อยลงไปสุโกสุคนเออบ่มีผู้เหลือหลายชีวิตเหลือน้อยเต็มทีใครจะเพียรความดีก็รีบทำซะเถิดเมื่อเราเกิดเป็นมนุษย์สุดคนแล้วคนถือลูกแก้วสามดวงมาเกิดตามเพราะฉะนั้นรูปจะสวยหรือจะงามก็เพราะบุญนำพาเพราะฉะนั้นผู้ขาจึงขอโทษขออภัยหลายๆเออคำโค้งคำก่อนข้าเจ้าเขียนไว้หลายโพดบาทเนี่ยจังหลวงพ่อพระธรรมดีโลกขอนแก่นเพิ่นเขียนไว้ให้จะมันหลายแห้งหลายคากหลายแน่แต่ว่าก็แจกกันเว้าจะแบ่งกันเว้าไปสลับไปใส่ละ ใส่โอ อุ้ย ขอบคุณค่ะ โอ้ย จ้า อืม เรามาลูกพระลูกเจ้าพ่อพระพ่อเจ้าลูกเต้าเราหลานจะได้เพิงใบบุญบารมี เออให้พี่ตาได้เนื้อนะบุญดีๆมาไว้ข้องวัดข้องว่าเออศาสนาสิบ่เสื่อมสิบ่สูญได้บัดเนี่ยเอ้าอยากฟ้อนแม่นบ่อยากออกกำลังแม่นบ่ เอาถ่ายรูป อ่ะต่อไป มาเด้อหมอลำอยู่ใส่กระไดมา เอิ้นบ่เอิ้นว่าแต่หูยินเสียงก็มาเลยเด้อหมู่พ่อหมู่แม่หมู่พี่หมู่น้องหมู่ลูกหมู่เต้าก็ได้ไปละ แม่ใหญ่กิษณาเราอยากฟ้อน เอาไปพอ เอาอันนี้พ่อละจะเบาสันตาเอาละนอตาเอาละนอสัตตะวะกันจันนันจังอ่านบ้ามว่าน้ำกัดบันไม่หันมาว่าน้ำกัดบันแม่ละเจ้าไทยละพี่น้องเราฟังบันบอนดื่มอ่อนนานาพ่อนั้นดำเมืองหมดจากแก้วเร็วเที่ยวเดินดงไปตามพงไผ่นาป้าเราเท่าไม่หมอแค่เราไว้มาอายเดินไก่ต่างวางตามล่าน้ำปลากวงละเข้ากวงปลากวงขึ้นไปโกกเดือละมันกวงกวง ไปโคกเดละมันกวางกวงเอาเวลาสลับสีสันดอนไปโคกเดละมันกวงกวงได้ยินนกเดละแมนเขาขันนั้นขึ้นไปโพ สั้นสั้นได้ยินกานอละแมนเว้าห้องหันโตเว้ยนั่นห้องหาคู่โตเว้ยนั่นห้องหาคู่สาวนางนั้นละมาเช็ดหอสู้ขันนำอายผู้บ่มานั้นละนานวลหน้าไปนานวลในเอ้ยก็เลยไปนผสมพาอีกตอนนั้นลานนาฝนตกลิ้นไหลลิ้นละลงดินวละลินตกลงดินดินเดียวละลินลำลำแลกายจากโคกปะแต่ละแลรำตุ้มตันบาละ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 ตกปลาตุ้ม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  ว่าเสียงตึงจำต่อยลมนั่นนาลมมาพัดแต่ละน้อยตุ่มหอยลมฝอยปูผากะกาบหอยไม่หอมคอยเปลี่ยนฟอยล้อตีนดอยดงนาปากาแกมกากาทะกันทาระพาเทียวเตียวแกกนี่นั่นนาลาเวกมากล้นเสียงจนงาจานวิจากหันแล้วตานตามป่าไผ่นานกกาทามันบินทินเทวเซลตีจันนี้มันให้ดอกคนพ้องฟังมวนดอกลำดอนดอกดอดดอดแงงแจงหันลมมาพัดจันจันเอาไว้วันตีกับสักกูหน้าเนียวนาป้าด่วนหอมด่วนดอกลำด่วนเดรมันกูหวน ลำด่วนเดรมันกูหวนหอมซ้อนเดรแมนใจเสินหอมซ้อนเดรแมนใจเสินอดสาตกเดรมันยกขึ้นโดยไก่ลื่นแม่นยันไหลกาเว่าจับงาไม่ห้องกันไหลเดรมันเสียงใส่อ่องไก่ไก่เดรว่าว้าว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 เรากระเทินคือคนอื่นคือคนอื่นน้ำนองวามนางเอ๋ยถ้าปีนี้นะ ท่านี้นะท่านี้ท่านเนี่ยก็ท่านเนี่ยท่านเนี่ยก็ท่านเนี่ยท่านเนี่ยก็ท่านนี้อีหลังเบิดเดละแม่นแต่เลกันนำอาให้ผู้บ่มานั้นละนานวลหน้าปีนาไทยไก่เอ้ยเลยไปหน้าเลยไปหน้าผสมผาอีกต่อเอาละเนาะบาดนี้ลงไว้บ่ได้นานวล
บ่เป็นบุญก็บ่เห็นกันง่ายเนาะพี่น้องเอ้ยบุญหลายสายกว้างบุญหลายสายยาว บ่คือไปบาปเด้อมาบุญ เดี๋ยวจังว่าสาธุสาผู้ขลำในวัดก็จะให้เป็นกรรม ผู้ขลำในถ้ำอย่ามีบาปมีเว้นให้มีเว้นไกลห่าง พระคุณ ทาน โอละนอ น้อง คน เอ๋ย เอาละนี่จังให้ฟังเอาเรื่องนี้ไปฟังเด่นละผู้ใส่ต่างงามเด่นไปน้องคนเฮยหวยแค่เด่นผิดแล้วก็ยังบอกน้องพยามมันพบหน้ามันพบหน้ากังเดินคิมดีที่ถึกพิษแนวไรจงอภัยเรื่องน้องตามพี่มองดูหน้าสองกลางสง่ามองดูหน้าสองกลางสง่าเคยนั่นละเคยเป็นพันล้านยาบ่ปุ่นจันแผลข้างหลังพุ่นแน่นอนสาวคำเมยสาวคำไปสมัยนั้นกำก่อนแต่งคนคือหนูสังเกตดูความหลังว่ารังจำมานี่พี่แกเปลี่ยนบวนลาไปนานมาตั้งแต่เก่าเปลี่ยนบวนลาไปนานมาตั้งแต่เก่าน้องคนเอ่ยนี่ท่านเราบอกไว้ว่าไข่แต่งเรื่องเล่าพี่บุญจันพี่บุญจันนี่เป็นองค์เอกเท่าน้ำสิมาดยงสูงอยู่เมืองกูสีไผ่ผลเกลื่อนหล่นเป็นบุตรคนตนของเมืองแทนพอบุตรคนตนของเมืองแทนพอน้องคนเลยไปก็ใครอีกซ้ำไว้ผาเท้าหอกระสังเขานั้นละสาวคำไม่รักขละครั้งนั้นไปต่อกันก็สองฝุ่นพอตะวันลงแล้วที่ตะวันขึ้นบ่มีขางต้องทั้งขึ้นมันจังบุกตุงพงป่าทั้งขึ้นบ้านจังบุกตุงพงป่าน้องคนเลยพี่พ่อแม่ของข้าพี่เลยนอนอยู่หันขึ้นนั่นก็เราฝันโอ้คำไม่สาวคำไม่พระสุบินครั้งนั้นแปลกประหลาดใจหลายว่าได้ไกลลงไปสู่เนี่ยทะเลห่วงหมดลงไปในหัวบ้านด้านสันตำไปในหัวบ้านด้านสันตำน้องคนเลยเพศนั่งอยู่ทำให้เบื้องใจดีผีทุกนั้นละสาวคำไม่ถูกประกันวันนี้งามบังอับประสดในนาครบาดาลพอนางเป็นเจ้าตอนนั้นเวลาเขานาฬิกาถิ่นเป่งเวลาเขานาฬิกาถิ่นเป่งน้องคนเอ่ยโหคุณเก่งเบิ่งเพื่อเลยหุ่มเมืองชิงคุณนั่นละสาวคำไม่คุณนั้นมีจริงจริงทุกสิ่งกำลังหลับไปเลยจับตรงคอยตื่นนอนตอนนั้นถ้าเขามีแสดงให้ไปในฝันถ่วนทีน้องคนเอ่ยคงฝันว่านี่ที่ทำให้ตื่นตนสั่งนั่นละสาวคำไม่สั่งให้ขุนสองคนลงแม่กระแสสินหมดลงไปว่าเรียนเรียบอยู่หงใจขุนลงไปตามเว้าคำเมาแถมสั่งไปทำเว้าคำเมาแถมสั่งเห็นเดินนางแต่จงวางมันไปลงน้ำในนาทีขึ้นนั่นละสาวคำไม่ขึ้นมาทุนครั้งนี้บอกเปไปคำใส่ไปคำจริงฉันชัดว่ามาจากแจงจริงยังขึ้นบ้านนครหลวงกวางใหญ่ยังขึ้นบ้านนครหลวงกวางใหญ่น้องคนเลยไปทุนเพราะเพราะแต่ทรงหูสูงเหี่ยวโอ้คำไม่พระบิดาหูเลยจะตกแต่งเตรียมของใส่คุณไปหาเนี่ยสิขอตามเรื่องถึงเมืองอนังนองบ้านนาจะยันใส่เมืองนางนองบ้านนาจะยันใส่น้องคนเลยเพิ่นบ่มีขัดใจน้องเป็นเสียงกระสุดแต่เติมบุญสาวคำไม่เป็นนั่นละปะเมียปีขังกุจะท่านจวบมาเห็นเจ้าสิเป็นเมียไผ่โลกเขาบอกมีอะไรสิไปเป็นกลางควงคออยู่จะรอ ไปเป็นกลางขวงคออยู่จะรอเอาสนอสนอคำเอ้ยภรรยาเขาไอ้เอ้ยมาสนกันลังโนนั่นละเศร้าคำเอ้ยว่ากะพีจะขันตอดเป็นทั้งเงากะเสียวจริงจังว่าดังใสเท่าเราตอดดูเงาสำคัญคำว่าดีกับพี่ภาษาสนอยู่นี่เสียเห็นพร้อมพร้อมกันเสียเห็นพร้อมพร้อมกัน
โพดตัว คักแต่ตัว บ่ยอมบอกข้าวบอกข้าวเลยนะ จ้ามันคักนะ เออเอาคิ้วไผคิ้วมันดอกอ่ะถ้าแม่ตายแม่ก็บ่บอกคือกัน
สาธุกราบนมัสการเด้อพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์ เออเป็นงานหยังพี่น้องของเฮาเข้าใจกันดีแล้วเอาล่ะครับมาโฮมกันเมื่อนี้น้องพี่ใส่ยิงจังมายิงใส่สาวว่าเขาน้องซุ่มสู่รบไปแถวเป็นพันเลื่อนกับประกอนกลุ่มทั้งพนมและผู้ต่อมาโฮมเต่าเฮหันป้าพี่น้องเฮาเอ๋ยเว้าโจโจสันสันเปง่ายๆเปว่ามาทำบุญเด้อพี่น้องเด้อมาเวียนทุนเพศสัทธาซอยกันคือความเชื่อไตหรือเหนือก็คงรู้วิธีแจงตกแต่งก้อนบัวมาหัดสันเตผมจะยกเกียรติขอพ่อเราเรื่องบุญคำว่าบุญว่านั้นแปลว่าเที่ยงหรือเต็มคำว่าบุญว่านั้นแปลว่าเที่ยงหรือเต็มบุญเป็นแดนความสุขหลีกพ่อให้พายให้บุญนี่เป็นแดนเจวนี่ละพันขามตันขามเด้อพอขามพอพระสงฆ์สัมปมีความทุกข์หลอนตอนนี้เรียกว่าบุญบุญจะสำเร็จได้มาจากวัตถุสามคือทานามัยบุญสำเร็จด้วยการให้ทานศีลละไม่บุญสำเร็จด้วยการรักษาศีลภาวนาไม่บุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนาว่ากันมานั้นแล้วอันนี้ถือตามของรัตนไตรแก้วมีวิธีไหลโพกันโดยทำพอก่อประโยชน์ตอดเหลือสิมาสั่งรวมกันพี่น้องเฮาเอ๋ยเบื้องต้นที่เฮ็ดอยู่นี่นั่นนิมนต์พระมาเป็นหลักไอ้ถือสวะพระนี้เป็นน้ำบุญนี่ญาติโยมมาใส่ทานแต่ว่าพระสงฆ์ในพระนาบุญของโลกประสงค์บ่ได้บุญมันบ่แม่นบุญบ่ลืมพ่อบ่ลืมแม่บ่ว่าแต่บุญบ้านงานบทหรือบุญแจงธรรมบุญหยังฮอตต้องอาศัยพระพุทธิพาเดินก้าวอันก้อนพาราสิพาเหตุนั้นขั้นสินนาหรือเมียนสันนาผู้ให้สันหาดไปได้พมทำด้วยกระปูไว้อย่างสวยโอนเจ้าเหนื่อยนอจากนั้นก็มีหมอนอีกด้วยว่าผนังพิงภาคของดูเมียเราที่เป็นแปลงจากก็มาละมากลางกลางจังหวะนอกจากนั้นก็ผู้พันบุรีนี่เรื่องพอและจะสู้มูลกระโถนตั้งใจพันตุมูนั้นบางระเบียบเป็นแถวเป็นนิ้วควันจัดตุมมาหาใจเพื่อจะเบียดบุญนั้นเผามาเร็วแต่โอนจนเหนื่อยเรานั่นลาพระพุทธรูปเจ้าวังไว้ไฟขัวพอเรื่องพอเราไปทั้งไฟใส่ไปส่งหน้าไปลำดาบในเรื่องนี้ใส่สิบลองอารับพระเมนี้ไปใส่ได้จะไปตามหลักเจ้าทางธรรมพุทธศาสนาพวกนักปราชญ์เจ้าก็คงรู้เรื่องบุญก็คงรู้ยังบุญ เอา ลำนี่บ่ได้เกี่ยวกับผู้ฟังปานใดเนาะที่จริงแล้วลำบูชาคุณเออหลวงปู่ใหญ่ของเฮาให้ว่าจังสันฉะนั้นลูกเต้าเล่าหลานมาห่วมบุญห่วมกุศลขอบุญขอมงคลจงเกิดแก่ลูกเต้าเล่าหลานเออพร้อมด้วยชาวคณะพี่น้องสุขุสุขคนที่มารวมงานรวมกุศลมื้อนี้อย่าเฝ้าเว้าหลายใหญ่ห่างบักลาสิเจ้าเจ้าสิตื่นเต้นเบิ่ง ดนตรีที่มีที่เอาปัญหาเอาที่ลองลองมึงดู
อย่าเฝ้าไว้
มันสิเฝ้าผลได้ลาไว้อย่าเฝ้าไส้นะเยิน
ซาซาไว้ลูก
คันบ่มีดนตรีก็ได้ยี่ดอกหังรู้ตนสร้างนกขึ้นห่านน้ำกันแล้วให้มันไปน้ำกันสาหาลังเทียน เอาเด้ขันแม่เอ้ยแม่บดบดนี่บดใส่มาผู้ใส่เล่งบะบะดังอารมณ์เส้นเผาเอ้ยลมเส้นเผาไฟเต่าดังเงาลมอันลาพังหันเต่าเจ้า เจ้าเจ้าเจ้า เจ้าเจ้าเจ้าเสียงเงาเฮาดังฟังเสียงไม่ในดงหักคืนฟังเสียงไม่ในดงหักคืนลมพัดต้องใบไม่ล้นเลียงมาเม็ดเมียงเสียงลั่นเท่งบุบลมอารมณ์ใส่บัดดังให้ดังยินนุ้ยลมใส่เจ้าบ่ต้องให้ดังยินเสียงถึงที่ว่าลมต้องถอยตีโอนจำเลยโอ้ยดงมุนละมีมากเรือไหล ดินนนนดินนนนดินนนมุมไม่มุมไม่ไตเล่นเห็นหนุ่มมีกระแจงกันจะประจนฟ้อนหอกดอนมีนั่นลาโตดำตุ่มมันคงมงเข้มเมทำไม่ใจตุนเห็นนั่นลาคนไปเลี้ยวเล่นเป็นไตไปมาจับดินนอยู่ตำสังกันมูลิงมันเด่นบุญมันที่ว่าย่อยให้น้อยย้อนฟุงนั่นนานั่นนานั่นนาโอ้ยฟุงนั่นลากระแจกระจนคุณเล่นไหลกันโอนจำเลยหอกนั่นลาจากตมห้อยนั่นลัดใส่ผู้สูงหินดินนนดินนอเส้นยังท้องขันลันดอยสอยกวงสอยไปนกระทะขันน้องหำผุงเดินพอหลับโนกิลำบินใจเวินเสียงโอนจำเลยห้อยฟุงนั่นลามงนกที่ยังเป็นหมูหากินผ้าดินนอกันบินนางสัวทั้งแผ่นสมัยขันมันเราเป็นน้องแตกปืนเห็นเออมีคนไปแทกปืนไปหน้าบ่ถอยนั่นลาตนใหญ่ตนน้อยเป็นคู่กันไปเปรียบคือพ่อประมาณคือคนดังเฮานอพาไปกันบินไปนาหากินทางไม่หานั่นนานั่นนานั่นนากินไปเรื่องเลยตามเน่าทันนอนผูกดื้อพอแล้วก็แต่กระจอนหอกดองเรื่องในสารมารื่นในไผ่ยังไก่ทางเยินบอดเงินทางก็ไปลงค่อยบนตะกินเอาละนะซ้ำในไปลงใบวางก่อนนานวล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 ไปก่อน
ใจแม่แม่ใดสิล่ำบัดนี้แม่ แม่นี่มันบ่ แม่นี่มันบ่ เออเอาแม่มาล่ำซอยกัน
ค่ะ กราบนมัสการ ท่านพระครูท่านอาจารย์พร้อมตลอดนิดหน่อยพร้อมคุณพ่อคุณแม่ ผู้ที่มาทำบุญทำทานมือนี้ มีเกียรติมีลงทาน ขาดปกบกพองอีหยัง กะขอให้ไป กินให้อิ่มน้ำสำราญอย่าหิวเด้อแม่เด้อทางวัดหลวงพ่อของเฮาสลองมุทิตาเทพค่ะ ผู้ขาก็ดีใจ ค่ะ กะชีพเว้าหลายยายห่างหมอลำหลายคนค่ะ มาจากอำนาจเจริญเด้อค่ะเด้อ โอละนอ แล้วอวนสวนเอ้ยแก้มเจ้าอวนสวนคนนั้นพากันมวนนี่มาฟังลองฟังลำ พากันมาทำบุญ สลอง นุทิเตถาดเพิ่นว่าผู้ขาเว้าผิดก็ขออภัย แล้วคันเทพสุขคนก็ดีอกดีใจ พากันไปกันมาเพราะว่าอ่อนซ้อนเพิ่น เฮ็ดได้คือเพิ่นนั่นหายากเดียหลาย ประชาชนคือเฮามาฉลองกันเด้อแม่มีตั้งแต่มาหวังทำบุญ ตั้งแต่ก่อนกะเจ้าคุณเดียวนี้เกินไปแล้วอีแม่ เฮ็ดจังไดก็บ่ได้แวบ่ได้แวไปใสแต่แม่นเฮาดีใจมานำกันสู่มือขั้นบ่มานั่นที่ผู้บ่มีบุญวาสนาภาลานั่นบ่มีบ่ได้เข้ามาวัดเปียบ้านใหญ่ของเฮา นี่บ่พากันเศร้าพากันลักอโนลักไว้ทุกคน นอป่า โอ้ยละนอ คนฟัง เอ้ย และเดี๋ยวนี้ขันเท่าแก่แล้วไก่หมอมรณาให้เขาวัดเขาว่าทำบุญตักบาตรอย่าประมาทไก่หมอความตายชีวิตเหลือบ่หลายกำลัง สิมวยอยู่ไกลฟังหลักกะนั่งไกลห่วยโลกพยาธิมาลุ่มพ่วมสิหน่อยลงขุมเวลาไกลมอให้ตั้งต่อบุญสินขินทานอย่าได้ห่วงน้ำหลานน้ำหน้าน้ำไห่ห่วงน้ำเป็ดน้ำไก่น้ำงัวน้ำควายฟังน้ำลำน้ำรวยวัดว่าบ่เขาบ่หูเมื่อว่าเถ่าเมลูเอินขมาห่วงน้ำหูน้ำหมาเฮียนซ่านบ้านทรงเถ่า หลังกองย่ำยางดมดินบ่มีธรรมมีศีลเสียลายตายดอกเท่าขี่ขอกให้แต่ลูกแต่หลานเพิ่นไปกินไปท่านก็บ่ไปน้ำหมูเถ่า กูสู่ห่วงแต่เขาแต่ของเถ่าจ้องหองเถ่าบ้าเถ่าปวงบ่ได้ห่วงน้ำวัดน้ำว่าเถ่าบ่หูภาษาเถ่าลุดเถ่ารูเถ่ารุ่นปูหัวงอกหัวขาวเถ่ารุ่นปูหัวงอกหัวขาวบัดหาเห็นผู้สาวแล้วขั้นใส่ถาดท่าเงินเหรียญโอกกะบ่เดียจักบาทเอาไปให้แต่อีหนูเขาเอิ้นเถ่าหัวงูสินทำบ่เกี่ยวเถ่าหน้าเหี่ยวปากมากปากผีเถ่าอปีคาสัตว์กินเหล่าวัดบ่เขาว่าจักนะจักโมเอาตั้งแต่หูโตเถ่าดื้อเถ่าลานเถ่าขี้ข้านเราแต่นอนเว้นเท่าปากเกี้ยงปากเป็นว่าแต่พื้นผู้อื่นเท่าย่านลื่นเห็ดให้ใส่หน้าเอื่นไปวัดไปว่าปานเบ็ดขาเต้าเท่าดำเราเขาแต่หลงแต่ผู้เท่าท่อใดแห่งดูอยากมีอยากได้เท่าลังคนเบาแต่พื้นลูกไผ่ว่าแต่พื้นลูกเขยวัดกินท่านแล้วเสยบ่เคยเบาหอดเท่าตาบอดมีแต่เรียนแต่กินบ่ฮู้จักวันศีลวันพรวันพระบ่จักโมจักนาจักบาปจักบุญตายไปแล้วขาดทุนบ่มีแนวสวยเท่ามาแล้วพักกันหันกันอวย กันอวยเขาวัดเขาว่ารักษาศีลแล้วก็พระบ้านนากินท่านอย่าขาดให้ทำบุญตักบาตรทุกมือทุกวันคำจังเพ้นจังหันจำศีลฟังเทศละกิเลสออกจากสันดานบัดหารับสังขารเมื่อฟ้าบอนอยู่อย่าไปสู่อบายภูมิบ่ตกหลุมหน้าโลกแดดห่อนบ่ได้ย่อนไปเกิดเป็นสัตว์สาด้วยว่าบุญผาลาธรรมมาปก บ่ได้เป็นปีทุเวตนากะด้วยว่าบุญญาเฮา